สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับต้าวหยองนะครับวันนี้แอดมินจะพามาดูความร้ายกาจของต้าวหยองนะครับที่แกล้งนะครับที่แกล้งท็อปนรากร นะครับไปแกล้งแบบไหนแฟนคลับห้ามพลาดนะครับมาดูกันเลยว่าจะทำอย่างไร
มึนแห้งพี่น้องมึนมันมาเป็นดื้อได้มึน
เต้าพี่บีบีฝากจูบพี่ท็อปทำยังไง
โอ้ไพ่ลิ้นดอกว่าติ
เออ
คือว่าเห็นมันบอกแม่ว่าจังใด ว่าสิมีแขกมาหาคือมันบอกมึงแล้วสิท่องใส
คันหยังวะนะเป็นว่า
เอ้า ข่อยก็บ่เห็นมันว่าอีหยังเด้ล่ะ
ทำหน้าที่ก่อน
แต่ว่าบ่ยาก เอิ้นมันมาถามแล้วก็แล้วดอก
พี่บีบีฝากจูบ
ก็มีแต่เจ้าคนนี้ จะมันเป็นการเป็นงานขนอน
ขาย หลายใจ
มันท้องใสแม่
ต้องอาบน้ำยัง
อาบแล้วครับแล้วอาบอีก
โอ้ย
นั่นเหลียว สั่นแล้วสั่นเหลียว
จะกินหมูกระทะอ่ะโอ๊ย
ไปกับของน้ำมาว่างั้น ปากเป็นไรอ่ะเต้าปากติดอะไร นี่แหม่ปากมึงนี่แหม่เอาออกมาดีๆไม่เนี่ยตรงนี้ พี่ เนี่ยเอาทำปากออกมาดีๆเนี่ยตรงเนี้ย
ชงกาแฟขายบ่ลูกชงเข้มข้นแม่นครับผม
อุ้ยลืมตกใจ
มานั่งกันคือว่าถามกันสำหรับปึกแท้
นี่ดอก
ท่องสุก จะไม่มึงเอิญมันไม่เห็นมุกกูดาครับซะป้าป้าเมียผู้สาว
จะเป็นมึงเอิญกูมาให้มันด่า บางทีบอกครับ
เอานี่เนี่ยเป็นมุกกูเนาะ
จะแม่มึงเอิญมึงกูมาให้มันด่าครับ
นั่นท่องสุก
มึงพามึงกูมาให้มันด่าครับซาบางสิก็ได้
จะแม่มึงเอิญมุกกู
เป็นน้องคนเล็กสุดในวงที่ดื้อ
ป้าป้าเมียผู้สาวหามันยังบอกว่าแซ่บให้
ผมไม่ได้ส่ง เอาหยองมาจ้าให้พรุ่งนี้สองใบพรุ่งนี้เต้า เต้าถามพี่นาราหน่อยรักพี่บีบีจริงเปล่าให้สองใบพนปานคำถามแหมครับ
นั่นเขาไว้ติลูก
แกง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกงพี่เปรมกมลโอนห้าบาท
โอ้ยบักห้องสูงบักลูกก็สร้างสอนพ่อแม่โอ้ยมึงคือบอกมึงคือบอกแบบนี้ในที่แรก
มึงก็บอกกูแต่ที่แรก
มึงคือบอกแบบนี้ในที่แรกสมควรแล้วเขาสิดาจังไดระบาดนี่
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ใช่ล่ะใช่ล่ะพี่จักตัว
โอนมาเลยครับห้าบาท
ขอให้ ขอจะได้ก็ได้แล้วขอให้มันแล้วสักคนเนาะ ท่านก็ได้ครับ
วัน วันวันนางวันวัน
พ่อครับ
นางลงเขาลง
พ่อครับ คือพ่อเบียร์
พ่อ เออเป็นผู้เด็กน้อยไง
ไหนก็มาแล้ว
ย้อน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 
เป็นไหนก็มาแล้ว
ไหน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 เดี๋ยวเบเบ้ที่ใส่เบเบ้
ไหนไหนไหนแล้วไปไปอิสราเอล
ของเขา
เอามันมาไหนวะ
บาทวันเดอร์
ใช่ละห้าเรา
ไปไปอิสราเอล
บาท
ขอให้มันแล้วสำหรับพ่อนะครับถ้าผมมาได้แค่นี้เป็นเมีย ผมสิขาตัวตายตรงนี้นะพ่อ เอาแค่ไหนมัน
เฮ้ยมึงเนาะ ไม่ได้ยังตั้งใจมึงก็มีแต่สิตายสิตาย
เออเออเออย้อนก็เห็นลูกไหมไปงานกับชาติน้ำพอน้ำมืออย่างนี้เครื่องเหลียงร้อย
ผมมาเลย
แกงตัวเองโอนห้าบาท
ทุบจะคอเป็นเมีย ผมสิขาดเดียวตายดีๆนะครับพ่อ
ชุบจะความ
เฮ้ยเอาละมา
ทำไมเขาสิครับ
เดี๋ยวผมจะการตัวตายนะครับพ่อซักกันเออเออบ่ต้องหามันเงินสิเศร้าหรอก
ก็ดี
ติดการพ่อสาวสมมติพ่อ
มึงโอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ยังตั้งใจมึงก็มีแต่สิตายสิตาย
มีคนฝากมาถามว่าพี่ท็อปรักพี่บีบีจริงไหม
ใครถามเหรอครับ
จะให้สองใบสามใบแล้วสี่ใบแล้ว
ความรักที่มีให้กันนะครับ คือความจริงครับคือความรักแบบจริงใจไม่ว่าจะอยู่สถานะใดก็ตามเออ จะเป็นเป็นงานเนาะ เที่ยวเล่นเขาเล่นออกอยู่นี่ผมเห็นแต่ว่าถ้าเป็นโศกแล้วเบิ่งเนี่ย
เรากินข้าวไป
ก็เต้านัดพี่กินหมูกระทะแล้วก็เงียบเลย
และนี่คือความร้ายกาจของต้าวหยองนะครับ สำหรับแม่แม่พี่ๆนะครับ ก็คงจะเห็นความน่ารักของน้องนะครับ น่ารักเสมอทุกคนก็รักต้าวหยองนะครับ ต้าวหยองก็คอยแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้เป็นประจำ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทั้งหยองศิลป์วันที่ สิบหก แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะครับของระเบียบวาทศิลป์ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ ก็รีบๆซื้อเลยนะครับ เจอกันในกลุ่มสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ